นี่ก็คือ
สำรับติ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พวกเรา
สำหรับ
สำรับติ่งแล้ววันนี้อยู่กับพวกเราในรายการมื้อนี้
มื้อนี้
รีแอค อะวันนี้เราจะมาเสิร์ฟ reaction
Reaction
แต่ว่าเป็น reaction ของ My Love Mix-up
ว้า
ซึ่งอยู่ใน GMM Lighthouse
ใช่
ใช่เป็น part หนึ่ง
มันเป็น short สั้นๆของ
short film
Live House
ใช
short film อะ short
่ใช่มันอยู่ใน part หนึ่ง
สั้นๆของ Lighthouse
ใช
part หนึ่งใน่ไลฟ์
ใช่แล้วแต่ว่าเราจะไปดูกันว่าเบื้องหลังในกองละครเขาเป็นยังไงอะไร
ซึ่งแบบว่าเขาแอบไปบุกกองเพราะว่าแบบว่าคิวมันสุดท้ายแล้วแบบว่า
กองซี รีส์
เออคิวจบแล้ววันเนี้ย
คือมันจะมีอะไรให้เราหวีดไหม
แบบอยากรู้เหมือนกันว่าคิวสุดท้ายมันจะฟินขนาดไหนวะ
ไปนะ โอ้ฉันคิดถึง
ฉ่ำไหมแล้ว
moment เจมส์ฝนในกองอ่ะ เราไปดูเลยดีกว่าไหมอ่ะ
เอาใจเราไม่ไหวแล้วไปเลยครับ
ไปดูเลยดีกว่า มันปิดกล้อง My Love อุ้ย
ปุ๊
สวัสดีแฟนๆทุกคนครับ
อะไรคะ
วันนี้ก็
สะพานไม่น่า
คิวปิดกล้องแล้วครับทุกคน
สดใสมาก
นี่ทุกคนดูมาปิดกล้องที่แบบดูดิ สดชื่นมากนะครับแล้วก็นี่
ครับ
ก็วันนี้ก็ผมรู้สึกใจหายมากเลยครับแต่ว่าระยะเวลาที่ถ่ายมา3
โชกุนหล่อมากเลยอ่ะ
แม่ปุ๋ยยืนยันว่าหล่อจริง
เดือนอ่ะผมก็คงแบบ คิดถึงพี่เจมส์พี่โฟร์แล้วก็คิดถึงทีมงานทุกคนนะครับ แต่ก็ ใครที่ติดตามดูซีรีส์ก็ใกล้จะได้ดูนะครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ซึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับได้เลยพี่รออยู่
ตั้งตารอดูอยู่แล้ว
โอ้
สวัสดีแฟนๆ
วะ
แฟนๆ GMMTV ทุกคนนะคะเริ่มเบลอละ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่คิวสุดท้ายแล้วนะคะ มาปิดกล้องกันที่เขาตะแบกที่ศรีราชาค่ะ
อ่
อ่า
ก็จริงๆผ่าน
า
ใช่วันนั้น
มาทั้งหมด 29 คิว สนุกมากๆทุกคิวเลย ไม่ว่าจะเป็นคิวที่อยู่ที่โรงเรียน ที่เดิมหรือว่าจะเป็นคิวที่ออกมาถ่ายต่างจังหวัดกันทั้งค่าย แล้วก็ทั้งบรรยากาศภาพรวมศรีราชาด้วยค่ะ ก็หนูอะดีใจมากๆเลยที่ได้มาเล่นเรื่องนี้เพราะว่าพอมันสนุกได้ไม่ใช่แค่เพราะว่าเพื่อนนักแสดงด้วยกันหรือว่าสถานที่อย่างเดียวแต่ว่าก็มีพี่ๆทีมงานทุกคนที่แบบ
แต่ตอนนี้พี่สงสารผิวหนูมาก น่าจะร้อนมากเลย
entertain มากๆ ก็ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากทั้งหน้ากล้องแล้วก็หลังกล้อง behind the scene ด้วยค่ะเพราะว่าสนุกไม่แพ้กันเลยยังไงเดี๋ยวเจอกันเปิดเทอมนี้นะคะ
เจอกัน
โอ้ยเปิดเทอม
เปิดเทอม
น่าเห็นไหม
แอบ spoil นะ
เดือนพฤษภา
GMMTV Live House นะคะหนูอะเห็นพี่สาวมาถ่ายบ่อยมากๆพี่สาวคนสวยแต่ว่าหนูยังไม่เคยไปออกเลยเคยไปดูอย่างเดียว ก็ถ้าเกิดว่าซีรีส์ on แล้วยังไงมีที่ว่างๆก็พาหนูไปออกได้นะคะ
ฉันชอบป่านมาก
ออนก่อน
เป็นคนแบบว่าต้องอ้อนให้
สวัสดีครับแฟนๆ GMMTV Live House นะครับผม
เหมือนได้ยินเสียง แม่กรี๊ดเลย
ลูกชาย
พบกับ โฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับเผื่อใครไม่รู้จักนะครับผมก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่กองถ่าย
กับเสื้อเขียวเหนียวซับ
My Love Mix Up นะ
เหนียว
ไม่
ครับ
เจม
เนี่ย
ผมเป็นคิวสุดท้ายในการถ่ายซีรีส์แล้วนะครับ
เสื้อเขียวเหนียวเจม
ก็บรรยากาศวันนี้นะครับก็เต็มไปด้วย
อย่า
เต็มไปด้วยอากาศที่ร้อนระอุนะครับ
ฮะ
ฮะ
ผมแล้วก็
โหอะไร
แม่แม่
คนที่เต็มไปหมด
แม่อะไรล่ะ
แม่
เลยนะครับ
เป็นแม่
ดูหน้าดิ
แล้วก็ไฮไลท์ของเราเนี่ยก็คือจะเป็น
แม่ปลอม
อะไรนั้นถ้าไปติดตามเป็นเรื่องนะเป็นสะพานที่ทำให้
โอ้ยแต่ว่า
ผมเนี่ยรู้สึกเสียวมาก
เอ๊ะ
ฮะ
จะเสียวยังไงก็ต้องไปรอดูในซีรีส์นะครับผมแต่ว่า
มันสูงไง
อ๋อไปดูในซีรีส์ด้วย
รายงานสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็
หนูปีนสะพานหมด
มีความสุขมากครับครับพูดถึงแฟนๆคลับนะครับ ที่รอดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
แฟนคลับ
ก็ ใกล้ที่จะได้เขาเรียกอะไรออกหน้าจอให้ทุกคนได้ดูแล้วครับก็
ไม่แล้ว ผมดูยาวที่สุดตั้งแต่กูเห็นมาแล้ว
ไม่เร็วไม่ช้าแน่นอน รอทีม
3เดือนแล้วไง
มันไม่ต้องตัดแล้วไงต่อไปไม่ต้องตัดแล้วนะ
ทำงานปุ๊บแล้วคุณเนี่ยก็จะได้ดูซีรีส์ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมเจอกันครับ กระโดด
แม่นี่แหละติด
สวัสดีครับ GMMTV Live House นะครับ ผม
ใจอะไรลูก
หนุ่มหน้ามนคนซื่อชื่อเจมีไนน์นะครับ
หนุ่มน้ำมนต์คนซื่อ
วันนี้เป็นคิวสุดท้ายแล้วครับ
ถ่ายรูปใช่เหรอ
การถ่ายซีรีส์
หนุ่มหน้ามน
ต้อง
My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบซึ่ง
คนซื่อวะสัน อันนี้คือลุก
ผมเนี่ยนะเศร้าหมองสุดๆเพราะว่า
ในกองหรือเปล่า เอา
ลุคนี้แหละ
มันเสร็จแล้ว
ลุกไปเที่ยวกับแฟนไงบ้า
ก็ขอให้ได้ดูแล้วครับสำหรับคนที่กำลังรอดูเรื่องนี้อยู่นะครับ
ไม่ได้อยากได้
เด็กเขาก็แบบ
ถือว่าทุกคนตั้งใจกันมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบในผลงานของพวกเรานะครับก็
ชอบอยู่แล้ว
ฝากติดตามกันได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาตอนไหนแต่ว่าติดตามกันนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
อะไรอ่ะ อะอะ
พร้อมนะ แกจะรักกันเกินนะมาเลยนะพร้อมนะ
แกก็จะรักกันเกินอ่ะ
เอาเร็วเร็วหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค
เก็บฟิล์มไว้บ้างนะเธอเหลือเท่าไหร่อ่ะ
หมดแล้ว เอา พร้อมนะ
ไปเนี่ยไม่เอา เฮ้ยพี่ออฟจริง
ปิดกล้องเลย
ห้ามคิด
รีแอคแบบห้ามคิด
พร้อมนะ แกจะรักกันเกินนะมาเลยนะพร้อมนะ
เฮ้ยถ่ายรูป
เอาเร็วเร็วหนึ่งหนึ่งสองสาม
เก็บฟิล์มไว้บ้างนะเธอเหลือเท่าไหร่อ่ะ
หมดแล้ว พร้อมนะ
แม่ตุ๊กตากูตายหมดแล้ว
กอดกันไปเลยจ้าแม่ซักผ้าอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้มันปีนมันปีน
ทำไมไม่สนใจคนอื่นเขาบ้าง
ไม่เป็นไรเมื่อกี้เขาแค่จะเอาปันจุ๊บกันเฉยๆลูกเขายังไม่ได้จุ๊บกันหนูไม่เห็นร้องไม่เห็นร้อง ไม่เห็นร้องไม่เห็นร้อง เดี๋ยวนี้มันสู้นะคะ
เหมือน
จบ react แล้วพี่ไม่พูดละ
เมื่อเธอร้องบอก มันมีพวกนี้
มันมีพวกนี้ มา
ออกไป ออกไป ออกไปไม่ไม่ไม่ออกไปออกไป
เอาวิญญาณกลับมา อย่า
ไม่คืออะสติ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 กลับมาทุกคนเหมือนหายไปหมดเลย ดึงก่อนดึงกลับมา ไม่มาแล้วไม่กลับมาแล้ว
โอเคกลับมากลับมา
โอเค นี่ค่ะก่อน
โอเคกลับมาอ่ะโอเควันนี้ใครชอบคลิปนี้นะคะก็
แล้วเราค่อยๆพูด
โอ้ยเดี๋ยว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 
กลับเลยเหรอเพิ่งมาทำไมกลับเลยเหรอ
บ้าเร็วไป ถ่ายเพิ่ง2 นาทีเองมั้งเมื่อกี้ เดี๋ยว
ไม่เราต้องค่อยๆ recap ว่าเราเจอใครบ้างจากเมื่อกี้
แป๊บนึงคืออันเนี้ยเดี๋ยวนะพี่ปีคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าตอนแรกที่เรา
ไม่
recap My Love Mix Up ไปใช่ปะคือพี่ปีบอกว่าลูกแกก็ต้องพูฟแต่บอกอันนี้พูฟยัง
เอาคืนมานี่ลูก
พูบยังอันนี้พูบยัง
เสียงดีนะเฮ้ยทำไมเรากล้าขนาดอย่างนี้
เดี๋ยวนี้มัน เดี๋ยวนี้มันสู้
อาจจะมันสู้
ฟังนะ ตอนแรกมันมีมือเนี่ยมันก็ช่วยผลักได้แต่ตอนหลัง
อ่า อ่า
แต่มือ
มันไม่มีมือไง
มันดึงอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนหลังมันไม่มีมือ
ไม่คือมันจับมาอย่างงี้ไงมันจับมาแล้วอย่างงี้ใช่ปะแต่เราก็อย่างเงี้ย
อืม อืม
คุณนะเขาดึงนะ
แต่ตอนหลังมันไม่มีมือแล้วไง
แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ยังเก่งคอรอน้องอยู่อะ
ปากก็คือยัง
ก็คนมันเยอะ
เจมินายแม่ก็เข้าใจ ลูกบอกว่าฉ่ำ
ลูกพูดเหรอ
ใช่
แปลว่ามันอาจจะมากกว่าแฟนผมเลยเหรอ
ไม่ก็เจมีไนน์เป็นคนพูดเองว่าก็มีคนถามว่าแล้วแบบว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างซีนแบบซีนโรแมนติกอะไรอย่างนี้
หมายถึงในซีนจริงคิดมากกว่า
อ่า
เจมีไนน์ตอบว่า
มีเยอะกว่า
ก็มีเยอะกว่าแฟนผมเยอะเลยเพราะว่าพี่อู๋เสิร์ฟแบบฉ่ำๆ
อยู่ดาวหางฮาเล่ไหม จุมพิษอีกครั้ง
เธอเป็นล้านครั้ง
อันนี้คืออะไรบิด
จะตากแล้ว
หมายถึงเจโฟสบิดเราแล้วเราอะ
คือจะตากแล้วจังปะแกเอาขึ้นอีกสัก
ทุกคนจะตุ๊กตาใหม่หน่อยมันขาดแล้ว ไม่ต้อง recap แล้วจบแล้ววันนี้
ทำไงดีอ่ะ
ใครชอบคลิปนี้นะคะก็
จะบิดอย่างเดียวเลย
คืออันนี้ก็จะเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
กูจะไปดูตากูจะไปดูอีก
recap กันนะ
อ่ะ
recap ค่อยๆพูด
เอางี้ก็ สรุปคือคลิปนี้มันเป็นคลิปแบบเบื้องหลังของคิวสุดท้ายแล้วของ My Love Mix Up
ใช
ใช่ของในก
ก็คือเ
่
อง
มื่อกี้
ที่เขาตะแบก
มีซีนที่เขาถ่ายรวมเป็นเหมือนแบบว่าตอนที่ แบบปิดกล้องเข้ามาถ่ายรวมกันอะไรอย่างนี้ซึ่งเราเคยเห็นภาพนี้แล้วตอนแฟนผม
ใช่ถ่ายรูป
ใช่
ใช่
ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งของซีรีส์เป็นผลงานคู่กันของ Gemini Fourth และ
ของเจมีไนน์โฟร์
นี่คือการปิดกล้องแล้วแล้วก็ใกล้จะได้ดูแล้วในต่อนที่เปิดเทอมอีกนิดเดียว
ใช
อีกนิดเดียวอดใจรอกันอีกนิดนึง
ที่เราก็ได้ดูได้รับรู้ความรู้สึกของนักแสดงทั้ง4 คนที่เป็นตัวห่ลักแล้วก็คือ
ใช เมื่อกี้มีโชกุน
ชายโชกุนน้องป่านโฟแล้วก็เจมีไนน์ทุกคน
น้องป่าน แล้วก็เจ
character ชัดสุดๆไปเลย
ใช
ใช่่
ก็นั่นแหละอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ My Love Mix Up ใกล้จะได้
ไม่ครับ
on แล้ว
เขียนรักด้วยยางลบของเรานะครับ
และแน่นอนว่าเราจะทำ reaction เรื่องนี้อย่างแน่นอน
ใช
ใช่รอติดตามได้เลย
ทุกค่น รอดูได้เลย
กลัว
ตั้งโทรศัพท์ไว้เลย และรอดูพี่เรียก
ได้
แล้วพี่ไฮเดอะจินทำแน่นอน เพราะว่ามันต้องน่ารักมากแน่
คือเราจะทำตั้งแต่ EP 1ยัน
ๆทั้งหมดทั้งหมด
ทำไงดีอ่ะ ขนาดยังไม่ on นะผมวีแกนจะหมดแล้ว
ทุกคนรบกวนแคปวีแกนตอนนี้
แล้วก็สนับสนุนตุ๊กตาด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นทรงอะไรคะวันนี้
หมวกหมวก
รบกวน insert ภาพแม่คุยกันเมื่อกี้
เมื่อเธอลองมอง
มันมีพวกนี้
ดูหายหมดเลย อ่ะ
ไม่คือมันคือยกคำนี้ออกมานะมันฉ่ำอะคุณ
เออมันฉ่ำจริงๆอ่ะ มันฉ่ำจะน้ำน้ำฉ่ำจะน้ำฉ่ำจะ
รู้เลยเมื่อกี้ react อะไรมา ไม่เขาฟังไม่รู้หรอกว่าเราร้องไม่เหมือน เอาเร็วฝากรายการก่อน
โอเค ก็ฝากรายการมื้อนี้รีแอคของพวกเราไว้ด้วยนะคะ และมื้อนี้รีแอคของเราก็แซ่บมากจริงๆเป็นอาหารรสเผ็ดรสจัด
เป็นสำหรับที่
ไม่เป็นสำหรับอีสาน
อ่ะ
มันต้องมีความเผ็ดแซ่บนัว
มันแบบคือเหมือนเราเปิดสำรับของ My Love Mix-up สำรับแรกคือน้ำจิ้มไก่ถูกป่ะแบบ
มันแบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยพอปิด
อันนี้คือน้ำพริกใต้ของแท้จริงๆ
โอ้แบบแกงไตปลา
ไม่เผื่อแซ่บกว่า
ไม่เบื่อแซ่บกว่านี้แล้ว
แล้วตอนโรยผงนัวคือโรยท่านี้เลย
พอพอทุกคนพอใจเย็นๆ เก็บไว้รอ react EP 1กันเถอะ
ใช่
อดใจรอไว้ก่อนนะจ๊ะ ก็วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง มื้อหน้าพวกเราจะเอาอะไรมาเสิร์ฟก็รอชิมนะจ๊ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฝ่าย My Love Mix-up ด้วยนะ